สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านไปชมบ้านหรูทำเลใจกลางเมือง กับโครงการ The Plant Elite พัฒนาการ 38 บ้านเดี่ยวระดับพรีเมียมที่ผสมผสานความหรูหรา ความเป็นส่วนตัว และความสะดวกสบายอย่างลงตัว ทำเลที่ตั้งโครงการอยู่ในซอยพัฒนาการ 38 ทำเลของโครงการนี้อยู่บนพื้นที่ดินขนาดใหญ่ของโครงการพฤกษาเอเวนิว โดยมีโครงการพฤกษาหลายแบรนด์อยู่ใกล้ๆกันนะคะ โดยทางเข้าพัฒนาการ 38 1.8 กิโล เข้าทางพัฒนาการ 44 เข้าทางศรีนครินทร์ 24 เข้าทางอ่อนนุช 39 สิ่งสำคัญของโครงการนี้ยังอยู่ใกล้เอกมัยทองหล่อเพียง 6-7 กิโลเมตรเท่านั้น และยังอยู่ไม่ไกลจากทางด่วนทั้งสองสาย ทางด่วนพิเศษฉลองรัชและทางด่วนพิเศษศรีรัช ในพื้นที่โครงการของพฤกษานี้ยังสามารถเข้าทางพัฒนาการ 32 ซึ่งมีโครงการบ้านหรูระดับ 50 ล้าน 100 ล้านอีกหลายโครงการ และเส้นทางนี้ก็ยังสามารถลัดเลาะไปออกอ่อนนุช 17 และพัฒนาการ 20 ได้อีกด้วย โครงการ The Plant Elite พัฒนาการเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่ในซอยพัฒนาการ 38 ตรงข้ามกับโครงการใหม่ของพฤกษาเดอะปาล์มซึ่งมีราคาเริ่มต้น 45 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ โครงการ The Plant Elite มีจำนวน 87 ยูนิต บนพื้นที่ 21 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวา มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย คลับเฮาส์สระว่ายน้ำฟิตเนส ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง จุดเด่นของโครงการนี้อยู่บนพื้นที่ทำเลดี เดินทางสะดวกใกล้ถนนพัฒนาการ ใกล้ทองหล่อ ใกล้รถไฟฟ้า ทางด่วน และมอเตอร์เวย์ แบบบ้านเป็นสไตล์ Modern Oriental Style มีคลับเฮาส์และส่วนกลาง บ้านทุกหลังมีห้องน้ำในตัว มีห้องแม่บ้านพร้อมกับห้องน้ำแยกต่างหาก เอามาดูรอบๆบ้าน The Plant Elite กันนะคะ พื้นที่โดยรอบของ The Plant Elite บ้านหลังนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และการใช้ชีวิตอย่างสมดุล จัดสวนได้อย่างสวยงาม รอบบ้านมีพื้นที่กว้างพอที่จะออกแบบสวนในสไตล์ที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสวนสไตล์โมเดิร์นสวนอังกฤษ หรือสวนแบบมินิมอลเขียวๆ เพื่อสร้างบรรยากาศร่มรื่น ตั้งแต่ก้าวแรก มีมุมปลูกพืชสมุนไพร พื้นที่พิเศษรอบบ้านสามารถดัดแปลง ปลูกเป็นแปลงผักสวนครัวเล็กๆสำหรับปลูกพืชผักสวนครัว มีมุมพักผ่อนส่วนตัวเล็กๆ สามารถออกแบบให้เป็นระเบียงศาลาเล็กๆ รับลมธรรมชาติในช่วงเย็น พื้นที่ที่ช่วยคุณผ่อนคลายมากขึ้น จุดเด่นของบ้านหลังนี้เป็นโครงสร้างมั่นคง หน้าบ้านได้ลงตอกเสาเข็มไว้ต่อเติมทั้งด้านหน้าบ้านและหลังบ้านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จึงมั่นใจว่าได้ความแข็งแรงและรับรองการใช้งานระยะยาว มีครัวแยกชัดเจน การออกแบบภายในแยกครัวไว้อย่างชัดเจนทำให้พื้นที่ภายในตัวบ้านโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนั่นเอง เรามาชมพื้นที่ภายในกันนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามา เราจะเจอโถงกว้างๆแบบนี้ เลี้ยวซ้ายทางนี้เราจะเจอห้องนอนหนึ่งห้องนอน เป็นห้องนอนผู้สูงอายุ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ มีห้องน้ำในตัวถูกออกแบบมาให้ อยู่ในพื้นที่ด้านล่างด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเอง ที่หน้าห้องนอนผู้สูงอายุเราจะเห็นตู้โชว์ ตู้โชว์ใบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปิดกั้นบังสายตาไม่ให้ประตูหน้าบ้านชนกับประตูห้องน้ำนั่นเอง และนี่ก็คือห้องน้ำชั้นล่างที่ถูกแบ่งแยกออกมาอย่างลงตัว โดยที่ไม่ไปปะปนห้องน้ำในห้องนอนนั่นเอง และนี่ก็คือมุมห้องนั่งเล่นนะคะ เราจะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบาย เชื่อมโยงกับแสงด้านนอกธรรมชาติ สามารถเดินออกไปมุมนั่งเล่นด้านนอกบ้าน และมุมโต๊ะอาหารเชื่อมโยงกันอย่างลงตัว และมีมุมเล็กๆสำหรับโต๊ะทำงาน และตู้เก็บของสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ ต่อจากโต๊ะทำงานเชื่อมโยงไปครัวเล็ก สามารถทำอาหารสลัดเล็กๆน้อยๆ และต่อไปก็จะเป็นครัวใหญ่ที่เราได้ลงเสาเข็มไว้อย่างมั่นคงแข็งแรง บ้านหลังนี้หลังจากต่อเติมครัวไปแล้ว มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 272 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และมีห้องน้ำแยกให้แม่บ้านอีกด้วย และนี่คือห้องโถงชั้น 2 จะเป็น Double Volume High Ceiling มีเพดานสูง คุณจะรู้สึกถึงความหรูหราโอ่อ่าในพื้นที่ชั้น 2 แห่งนี้ เราสามารถที่จะติดตั้ง chandelier โคมไฟหรูๆสำหรับพื้นที่ห้อง Living ชั้น 2 เราได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังได้ขยับแผงแนวระเบียงรั้วของชั้น 2 เพิ่มพื้นที่พักผ่อนด้านนอกของคุณได้อย่างลงตัว เจ้าของบ้านได้เอาหินมาวาง เพื่อใช้สำหรับเหยียบแล้วนวดฝ่าเท้า ช่วงเช้าช่วงเย็นให้คุณได้อยู่กับธรรมชาติอย่างลงตัว และนี่คือห้อง Master Bedroom ชั้น 2 เราได้ Built-in ตู้สำนักงาน ตู้ออฟฟิศหรือสามารถเปลี่ยนเป็นเก็บเสื้อผ้า มีตู้ Built-in ห้องเก็บเสื้อผ้า โต๊ะแต่งตัว โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้ Walk-in Closet นี้ Connect เชื่อมต่อกับหน้าห้องน้ำ มี His and Her ในห้องน้ำ มีอ่างจากุซซี่ bathtub ให้คุณได้แช่น้ำอุ่นในทุกๆวัน นี่คือมุมจากชั้น 2 มองขึ้นไปที่ชั้นที่ 3 คุณจะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายของ High Ceiling เพดานสูงจากชั้น 2 ส่งขึ้นไปที่ชั้น 3 นะคะ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์ทั้งการอยู่อาศัยและการลงทุน เพราะมอบทั้งความเป็นส่วนตัวสูง จำนวนยูนิตน้อยไม่แออัด บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นเงียบสงบ รายล้อมไปด้วยโครงการบ้านหรูระดับพรีเมียม หลายแห่ง ไม่ว่าจะอยู่อาศัยหรืออยู่กับครอบครัว หรือมองโอกาสในการลงทุนที่มั่นคง บ้านหลังนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด